มาครับคุณนายลำดวน วันนี้แม่เขาจะพาใครไปเก็บหอยแม่ ฮะ รู้จักเขาเปล่า ฮะเขาชื่อว่าอะไร
ไม่รู้จักค่ะ
<laughs> เมื่อกี้ชีเน่บ่นบ่นว่า
อะไร
สาวๆสวยๆ
เออ
ช่างณเดชน์จะให้ไปถ่ายสวนผักสวนพริก่
ใช
สวยๆแต่ว่า
เวลากระเทยมาก็คือต้องเจอแบบนี้นะคะ
ถ้า
มาในป่าแบบนี้แล้วดูสภาพด้วยผมเผ้าหน้าไม่ได้แต่งนะคะทุกคน แล้วก็มาลุยกันแบบนี้เลย
มาครับคุณนายลำดวน
ตุ้มแม็กตื่น
แม่เดินไปแล้วฉันจะเดินอะไรดีปะเนี่ย
ตุ้มแม็กตื่นนิด
วันนี้แม่เขาจะพาใครไปเก็บหอยแม่ ฮะ รู้จักเขาเปล่า ฮะเขาชื่อว่าอะไร
ไม่รู้จักค่ะ
<laughs> ชีเน่แสดง
จำไม่ได้
ชีเน่แสดงว่ายังไม่ดังนะเนี่ยแม่ไม่รู้จักอ่ะ
ใช่แม่ไม่รู้จักหนูหรอแม่ไม่รู้จักหนูหรอว่าหนูอยู่ช่องอะไรแม่
<laughs> แม่บอกว่าช่องลูกกูเองยังไม่รู้จักเลยนะ
เดินมาแล้วทุกคนหูยบรรยากาศดีมากเลยย่า
ไปครับวันนี้พาชีเน่ไปเก็บหอยนะ เดี๋ยวไปเก็บหอยพอกด้วยกันนะครับ วันนี้ไปกับชีเน่ชาแนลนี่
ชีเน่ Channel สวัสดีค่ะฮัลโหลทุกคน
<laughs> ชุด ชุดเก็บหอยนะครับดู
อันนี้เป็นชุดเก็บหอยนะคะทุกคนแบบ น่ารักน่ารัก
เดี๋ยวเราต้องเราต้องเดินเลียบชายทะเลไปครับมา
ซึ่งณเดชน์บอกว่าเดินไปประมาณยี่สิบกิโลนะคะ
<laughs> พาพาชีเน่ไปแบกหอยครับวันนี้
ถ้าสมมติว่าเราเอามอไซค์ลงมาเราก็สามารถผลักไปได้เลยปะเนี่ย
ได้แต่ต้องน้ำแห้ง
อ๋อ
นี่นะบรรยากาศเป็นทะเลชายฝั่งครับ วันนี้เรามาหากินริมชายฝั่งกันก็หอยเนี่ยเป็นหอยพื้นบ้านเรียกว่าหอยพอกนะครับ ทางใต้อะเรียกว่าหอยกันเนาะหอยแบบนี้เนี่ย อ่ะเดี๋ยววันนี้ไปลุ้นไปชมไปเชียร์ด้วยกันว่า จะ หมานไม่หมานนะครับ จะได้หอยบ้างไหม
ทุกคนค่ะตอนนี้ถามว่าอากาศเป็นยังไง
<laughs>
ร้อนค่ะ
ร้อน
ช่างณเดชน์กว่าจะได้แต่ละคลิปคลิปหนึ่งอ่ะไม่ใช่เล่นๆนะทุกคนหนึ่งวันหนึ่งคลิป
ใช่
เออทีนี้ก็รู้สึกเลยว่าต่อไปต้องขยันมากขึ้นนะคะให้ได้สักครึ่งหนึ่งของณเดชน์เนาะ
<laughs> ถามว่าร้อนไหมบอกเลยว่าไม่นะครับ
นี่เดินไปตามหาดสามารถหาเขาเรียกว่าอะไรอ่ะหอย
หอยขาว
หอยขาวแล้วก็หอยอะไรที่มันอยู่ในนี้หอยเสียบเนาะ
หอยหอยเสียบ แต่ว่าต้องเป็นช่วงน้ำแห้ง
เออ
ช่วงช่วงวันที่เรามาเนี่ยเป็นช่วงน้ำตายหรือว่าน้ำเสียครับ มันก็โขดหอยจะไม่โผล่
อืมเนี่ยเขาพูดได้เลยว่าแบบว่า วิถีพื้นบ้านแบบจังหวัดตราดอะทุกคนอยู่ติดทะเลอะไรเงี้ยไม่อดตาย
ใช่
ทางณเดชน์นี่คือถ้าไม่ต้องซื้อแบบพริกน้ำปลาผงชูรสกระเทียมอะไรเงี้ยนางก็คืออยู่ได้เลยอะถ้าสมมติว่ากินดิบๆอะ
กับ กับข้าวแทบไม่ต้องหาซื้อเลยครับ
ใช่
อ่ะมาดูนะครับ
นี่ทุกคน
ชีเน่เก็บหอย <laughs> นี่ครับชีเน่เจอเองเลยนะ
สองตัวเลยแก อันนี้คือแบบว่าเจอด้วยตัวเองสองตัวแล้วนี่
อ่าตัวใหญ่ด้วย
กำลังกินเลย
อืม
ย่างอร่อยมาก
ใช่ครับใช่
แต่สภาพตอนนี้ก็คือ <laughs> ไม่ไหวแล้วโอ๊ยไป
<laughs> ที่บอกว่าเดินมาครึ่งกิโลนี่จริงไหมครับ
จกตาค่ะครึ่งกิโลไม่มีจริงค่ะ
<laughs>
เดินมาประมาณกิโลครึ่งค่ะ โอ๊ยพูดแล้วเหนื่อยนี่คือเหนื่อยจริงนะเนี่ย
อ่ะ เดี๋ยวดูนะวันนี้ชีเน่จะเก็บหอยได้เท่าไหร่ครับนนในพาน
ไม่มีความสวยเลยนะตอนนี้นะ
ในพานของเราก็แหวกอยู่นู่นนะแม็กแล้วก็วันนี้เปียวเป็นตากล้องให้ชีเน่ด้วยนะ เออ
ไหนดูซิ
แต่ว่าแต่ว่าชีเน่ห้ามซื้อตัวตากล้องช่างณเดชน์ไปนะ <laughs> นี่ครับ เราจะใช้มือแหวกหรือว่าบางทีเรา ฝ่าตีนที่เราเดินเหยียบเหยียบเนี่ยเราก็อาจจะรู้สึกว่าเราเหยียบตุงตุงฝ่าเท้าครับ
โอ้
แล้วเราก็ฟักดูเนี่ยเห็นไหม
พานมิตรหาเก่งมากเลยอะ
เนี่ยครับตัวมัน
หนึ่ง
วันนี้คุณยายลำดวนเนี่ย ชุดเดิมเลยหรือเปล่าครับจากคลิปนั้นเนี่ย พาชีเน่มาหาหอยนะฟักหอยใหญ่แล้วครับนี่ฟักเอาฟักเอา
เอาเปลือกนิดนึงได้ไหม
อ่ะเนี่ยครับ มันก็อยู่แบบนี้แหละบางจุดที่เราหาเนี่ย มันจะอยู่เป็นสังคมสังคมเลยครับ เนี่ยดู
โอเคคุณค่ะ
เก็บ เจอหมวกกันน็อกอยู่ริมทะเลครับเก็บมาได้ประโยชน์ใช้ประโยชน์เลย
ขออนุญาตมัดผม แป๊บหนึ่งค่ะ ดิฉันว่าจากการที่เราหาหอยพอกนะคะ
ไงนะ
เดี๋ยวสักพักหนึ่งเราต้องไปเดินริมหาดนะคะหา อำพันทะเลนะคะทุกคน
เสียงชีเน่ดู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 
สักเม็ดหนึ่ง
<laughs> ชีเน่นั่งแล้วนะ
เม็ดหนึ่ง
<laughs> ความจริงไปหามุกเมโลดีฝ่าใช่ไหมครับชีเน่
ใช่ เม็ดหนึ่งก็น่าจะได้อยู่ประมาณสักสิบล้าน แล้วเราก็หารกันหนึ่งสองสามสี่
<laughs>
หกปะ
เออ
หกคน
พอแบ่งกันอยู่เนาะ
เอาเป็นเขียวโซดาก็ได้ทุกคนตอนนี้เขียวโซดามีแม่ในป่า
โยนครับนู่นเป็นกองแล้วนะเก็บช่วยกันเก็บแป๊บเดียว นี่อีกโอ้ตรงนี้นี่อยู่กันเยอะเลยฮะ เนี่ย นี่ นี่อีกพันมิตรโยนมาเนี่ยเห็นไหม เยอะมาก
ชีเน่ขออมเม็ดอมนิดนึงนะคะ เพิ่มแบบว่าเอ่อน้ำตาลในเส้นเลือดนะคะแล้วก็ยาดมด้วยนะคะตอนนี้ไม่เข้านะคะนี่
<laughs> สปอนไม่มาใช่ไหม
สปอนไม่มาทักทีใช้ตั้งนานแล้วเนี่ยยาดมจังหวัดตราดเนี่ย หอยเยอะมากเลยอ่ะ
ใช่อ่ะ
พันมิตรนี่หาหอยเก่งนะว่าว่าไปเนี่ย
อ่านี่พันมิตรถูกเซลนะครับ
ถนัดมากเลยนี่เรื่องหอยนี่
พันมิตร
ดูดินางหาได้เยอะมากเลยอ่ะ
พันมิตรก็
ขุดโยนขุดโยนอยู่นี่
โอ้
พันมิตรก็ชอบหอย
มันชอบหอยเหรอแม่มันเป็นแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะชำนาญเรื่องหอย หอยเล็กหอยใหญ่หอยดำหอยขาวนี่เห็นนะ กองตรงนี้เนี่ย
เนี่ยครับรวมหัวกันอยู่ กี่คนอ่ะสองสี่หกคนเนี่ยอยู่กระจุกนี้เลยเนี่ยเยอะมากครับ
กระจุกนี้เลย เยอะจริงตรงนี้
คุณยายลำดวนก็จะแหวกเอาแหวกเอาแล้วฟักอีกแล้วน่ะ
หน้าสุดอะเลื่อนไปหน้าสุด รูปกล้อง
จุดนี้เยอะจริงๆครับนู่น <laughs> ไม่ได้น้อยพานมิตรเอยแม็กเอยเนี่ยย่ำกันอยู่แถวนี้เองฮะ
เออแล้วก็กดเลือกรูป อันนี้กล้องใช่ไหมลูกกล้องถ่ายรูป
จากที่โยนโยนกันเมื่อกี้เนี่ยดูกองใหญ่แล้วครับ
แล้วก็กดเลือกรูปภาพ แล้วพี่ก็
อืม
ตั้ง
เราก็มาดู เอาประสบการณ์ด้วยนะครับการถ่ายทำของช่องใหญ่ๆเขานะเนี่ย วันนี้เปียว <laughs> วันนี้เปียวเลื่อนขั้นไปเป็นตาตา
ช่องใหญ่ๆเลยนะ นั่นตก
ไปเป็นตากล้องช่อง เท่าไหร่แล้วชีเน่ตอนนี้ YouTube ห้าแสนใช่ไหม
ห้าแสนเท่าไหร่ไม่รู้จำไม่ได้ไม่ค่อยได้ดูเลย
ห้าแสนกว่า subscribe แล้วอะครับ
ตายแล้วแว่นฉัน
Facebook อีกราวๆสามสี่แสน
ฉันลองกรีดเลยแหม
เกือบล้านแล้วครับช่องนี้
เมา
<laughs> นี่ครับในพาน โอ้
มาเลย
นี่ โอ้ เยอะมาก
พานวิถาเก่งมาก
โอ้ ในพานบอกว่าไม่ต้องไปไหนไกลใช่ไหม
นั่งที่เดียวเลย
<laughs> นั่งหมุนหมุนไปหมุนมาอยู่เนี่ยนะ
ตรงไหนเขาจะหากันไม่ถูกมันก็ชื่อ
โอ้ย ดูแม่ณเดชน์หาเก่งมาก
ดูดูดูชีเน่ครับ <laughs> ไม่ไหวแล้วหมดสภาพ
ตอนนี้ต้องการน้ำแดงโซดาค่ะใส่น้ำแดงเยอะๆไม่ใส่น้ำเชื่อมโซดาแน่นๆ
นี่อ่ะ
โอเค number one ค่ะทุกคนค่ะ อุ้ย
จากหอยพอกที่เราหากันวันนี้ครับ แล้วเดี๋ยววันนี้ยายสั่งอันนี้มาด้วย นี่ หอยขี้ค้อนกินได้เหมือนกันครับแต่ว่าจะไม่ค่อยนิยมกันแต่ว่าก็อยาก
เอาไปทำเมนูอะไรอ่ะ
ก็ไปแกงกะทิแบบแกงคั่วแบบหอยจุ๊บแจงได้แต่ว่า
โอ้มันแต่มันตัวใหญ่มากเลยนะ
เราจะทุบเอาแต่เนื้อมันไง
เขาว่าเอาไปทงปลาปะ
ไม่ไม่แน่ใจไม่เคยแต่ว่าอย่างเนี้ยอย่างยายชอบกินน่ะก็คือเอาไปยำหรือว่าเอาไปแกงแบบหอยจุ๊บแจงเลยแต่ว่า
มีไหม ต้มแล้วแกะอืม
ต้มแล้วก็ใช้ค้อนทุบแกะเอาแต่เนื้อ
อ๋อเขาก็เลยเรียกหอยขี้คอนใช่ไหมแม่
อ่า อ่าใช่
เยอะมาก
เนี่ยครับ แต่ว่า
คืออยู่อย่างณเดชน์นี่คือสบายเลยทุกคนไม่ต้องซื้อกับข้าวอ่ะ
ใช่อย่างเนี้ยอย่างเราจะเก็บทีหลังสุดเลยเพราะว่ามันจะอยู่เกลื่อนไปหมดเลยครับ
อืม มันเยอะมากอะเนาะ
อ่าแต่อย่างหอยพอกเนี่ยเรายังต้องขุดหามัน จะหายากกว่ากันแต่ว่าก็ชุมครับที่นี่
ชุ่มมาก
กับข้าวกับข้าวกับปลาเนี่ยเราพอหากินได้ครับอยู่กันแบบอ่า
สบายเลยเนาะบ้านเราเนาะ
บ้านนอกเนาะอยู่แบบวิถีชีวิตแบบ ก็แบบพอเพียงพอมีพอกินนะฮะ กุ้งหอยปูปลาเราก็พอหากินได้เอง ก็เป็นวิถีการดำรงชีวิตที่ ไม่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 ได้หรูหราแต่ก็แบบ
อืม
ก็มีความสุขในแบบความเป็นบ้านนอกเราเราไม่ต้องไป
เอออยู่กับบ้านเนาะไม่ต้องแบบไปทำงานไกลๆทุกคนคือเรียกว่าอะไรอ่ะมีอยู่มีกินพอมีพอกินเนาะ
เออ ใช่ ใช่เราก็ไม่ต้องจากครอบครัวไปอยู่อยู่ไกลๆใช่
หมดก็มาหา
เราก็
หาเหลือนิดหน่อยก็ขายได้
ใช่เราก็ได้อยู่พร้อมหน้าพร้อมตาได้ความเป็นวิถีชีวิต ขึ้นมาแบบนี้ครับ มาดูสาวหนองคายกันบ้างนะฮะ หาหอยทะเลแล้ววันนี้นะ <laughs> อ่ะเปียวไหนเงยหน้ามาดูหน่อยนี่ครับโอ้เป็นกำเลยอ่ะ
หาเก่งมากเลย
เก็บแป๊บเดียวอ่ะ
เออ หอยเปียวดำมากเลยลูก
ก็ ก็ <laughs> ชีเน่บอกหอยเปียวดำมากเลยนะ เฮ้ยทำไมต้องหัวเราะขนาดนั้น
หอยพอกหอยพอก
หอยพอกใช่ไหม ต้องไอ้นี่
อืม
ไอ้ฝากถึงอีพ่ออีแม่บ้างไหมดูคลิปอยู่เนี่ย
เออ
ฮะ
สาวสาวสาวอีสานพัดทินจ้า
สาวอีสานพัดทิน
สาวหนองคายค่ะอำเภอสังคมจ้า
บอกบอกแม่ส่งไอ้นี่มาให้หน่อยเสบียงหมดแล้วใช่ไหม อะไรนะเนื้อเนื้อแดดเดียวหมูแดดเดียวอะไรเนี่ย
อื
<laughs> พาเปียวได้มาทิ้งก็พากันกินทั้งบ้านนะ
ม คนอีสานเขาทำเก่งนะ
ใช่ใช่มาดูที่แม็กนะครับ โอ้โหแม็กเนี่ยมันซุ่มหายไปแป๊บเดียวนะ
สำรวจพื้นที่
ครึ่งถุงอ้วนแล้วอ่ะหนูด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 ู เยอะมากครับ แล้วนายพรานอยู่ตรงนู้นเริ่มเก็บหอยขี้ค้อนแล้วนะ <laughs> เห็นตัวลิบๆอยู่นู่นฮะ เอาดูครับชีเน่
เออ
หากันประมาณสักน่าจะรวมๆสี่สิบห้าสิบนาทีเนาะ
ประมาณนั่นแหละหนึ่งชั่วโมงเยอะมาก
เออ เออ พอแล้วครับนี่จะกลับกันละ
นี่ทุกคนอย่าเพิ่งเชื่อหรือเปล่าทั้งหมดเนี้ยฉันหาได้สี่ตัว
<laughs>
<laughs> จะเป็นลมทุกคนร้อนมากอืม
เออ ก็เดี๋ยวเนี่ยไอหอยชุดเนี้ยผมจะเอากลับไปทำเมนูพื้นบ้าน
อืม
ให้ชีเน่ได้ลองชิมนะครับ ก็จะเป็นเมนูอะไรเดี๋ยวเข้าไปหา
ที่บ้าน
ที่บ้านแล้วกันเดี๋ยวเดี๋ยว
โดยแม่ครัว
แม่ครัวนะยังแม่ครัวยังหาอยู่นู่นเลยครับนน <laughs> อ่ะ
แม่ครัวหาเก่งมากทุกคนค่ะ
โอเคก็เดี๋ยวตัดไว้เท่านี้ครับการหาเนาะไปที่ครัวพื้นบ้านของเราไปครับ
เยอะมาก อืมโยนมาอีกแล้วค่ะทุกคนค่ะไปค่ะ
<laughs> อ่ะก็ ยิ้มรอทั้งคู่เลยนะทั้งชีเน่ทั้งแม่นะครับวันนี้
หลังจากที่ไปเก็บหอยมา
อ่ามีเมนูกันนะ จากที่ไปเก็บหอยมานะครับชีเน่ก็วันนี้แม่จะทำเมนูอะไรให้ชีเน่ชิมครับ
แกงหอยใบชะพู
แกงกะทิหอยพอกใบชะพูเนาะ อ่ามาเริ่มกันครับ
อืม ใบชะพูที่เขากินกับเมี่ยงคำทุกคน
<laughs> ใช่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  ขั้นตอนแรกแม่ก็จะใช้กะทิเนี่ย มามาตั้งกระทะเคี่ยวก่อนนะครับแล้วก็ จะใส่น้ำพริกเป็นน้ำพริกแกงกะทินะครับ
อืม
<laughs> ชีเน่ก็นั่งมองอยู่เปนะ
ใช่นั่งมองอยู่ตรงนี้นะคะช่วยคุณแม่หยิบ
<laughs> เออ
ไกล
อืม เดี๋ยวก็กับข้าววันนี้ก็จะเป็นแบบเมนูพื้นบ้านทางตราดเลยแกงกะทิแบบเนี้ยจะมีสองอย่างจะใส่เป็นสับปะรดก็ได้ครับชีเน่หรือว่า
ๆอืม พื้นบ้านจริงๆอืม
ถ้าไม่มีสับปะรดก็ใส่เป็นใบชะพูก็ได้
คือจริงๆแล้วก็คือไปซื้อสับปะรดแต่มันไม่มี
ถูกครับ
แม่ก็เลยให้เอ่อช่างณเดชน์เดินไปเก็บใบชะพูโดยที่เราก็ไม่ต้องเสียค่าสับปะรดด้วย
ถูกครับตั้งใจว่าจะแกงสับปะรดให้ชีเน่ชิมแต่ว่าอ่ะในเมื่อสับปะรดบ้าน
อืม มันจะอร่อยมากนะแม่เนาะ
บ้านนอกมันหาไม่ได้ก็เอาชะพูก็ได้ครับอร่อยเหมือนกัน เนี่ยแม่ก็
นี่ บีน้ำพริกยั่วๆจ้าแม่บอกยั่วๆจ้าหน่อยแม่ยั่วๆจ้า
กำลัง <laughs>
ยั่วๆจ้า
อ่า
อร่อยอร่อยนะคะ
อ่าเดี๋ยวนี้เป็นงาน
อื มเครื่องแกงผัดกับกะทินี่หอมแล้วครับตอนนี้อืม
ใช่หอมมากเลยอ่ะ
ก็เป็นเมนูพื้นบ้านตราดนะครับเดี๋ยววันนี้ได้ชิมกัน
คือเครื่องแกงก็หอมแล้วก็กะทิมันแบบเริ่มแตกมันมันก็หอมด้วยไง
ใช่
อืม
เคี่ยวกะทิกับพริกแกงจนแตกมันผุดๆแบบนี้แล้วก็ต่อไปแม่จะใส่ครับ อ่ะใส่เลย
ใส่หอยแล้วนะ
ใส่หอยสดๆนะ
อุ้ยตัวใหญ่มากเลย
หอยพอกเนี่ยต่อให้เราเก็บมาไว้ข้ามคืนแล้วเรา
อ่า
เอามาแกงอีกวันหนึ่งเนี่ยมันก็ยังสดอยู่นะครับที่นี่เพราะว่ามันเป็นหอยเป็นไง
ยังไม่ตายเนาะ
หอยเราผ่าออกจากหอยเป็น
อืม
<laughs> ผ่า
ฉ่ำมากเลยค่ะคุณแม่ค่ะ
ดูครับดูเนื้อหอยเวลาเจอพริกแกงกับกะทิเนี่ยโอ้โห โคตรน่ากินครับ ต่อไปแม่ก็จะใส่
อืม
ใบชะพลูนะครับ
แกงกะทิหอยพอกใส่ใบชะพลู
เอ้ยตกตกแว่นตกอืม ดูครับ ชีเน่ต้องกินให้หายหายเหนื่อยนะ <laughs>
เอ้ยเรากินเป็นเพราะมันเป็นแบบว่าอาหารที่แบบเรากินตั้งแต่เด็กๆเนาะอย่างเงี้ยเนาะ
เพราะว่าลำบากไปไป
โอ้เหนื่อยมากทุกคน
เก็บมาด้วยกัน <laughs> ต้องกินแบบให้ชื่นใจอะครับ
ทุกคนดูดีดำปี่เลยเนี่ย คลินิกต้องเข้าอีกแล้วนะคะตอนเนี้ยเพราะว่าผิวพรรณเริ่มคล้ำแล้วเนี่ย
<laughs> อ่าอ่าอ่า อ่าอ่าอ่า
แล้วอย่าลืมนะเอาผงอาหารนี่ผงปรุงรสต่างๆเข้าเข้าแม่ด้วยนะเข้าช่องณเดชน์ได้เลยอุ้ยน่ากินมากแกดูดิ
<laughs> ครับครับ อืม จากนั้นแม่จะมาเริ่มปรุงรสนะครับใส่ เกลือ ตัดรสด้วยเกลือก่อนเลยนะครับ ชีเน่ได้ความหอมครับเริ่มเริ่ม <laughs> เริ่มขยับมาใกล้กระทะ
โอ้ หอมจริง
ใส่
ขึ้นเรื่อย
ทุกคน
ผงปรุงรสแล้วนะ
ๆ <laughs> อ่า
ผงปรุงรสค่ะ
แม่จะไม่บอกยี่ห้อไม่บอกแบรนด์นะ <laughs>
ต้องเข้านะคะทุกคนต้องเข้านะคะ
แกงกันอยู่หน้าบ้านครับนี่
อยู่หน้าบ้านเลยบรรยากาศร่มรื่นมาก
อ่า ต่อไป
ผง
ผงชูรสจ้า
<laughs> ผงนัว
<laughs> เอาเรียกผงนัวดิแม่เออ
เอออ่ะต้องเข้าแล้วนะคะ
<laughs>
ต่อจากนั้นเป็น
น้ำตาลทรายจ้า
น้ำตาลทรายอุ้ยแม่มันหอมมากเลยอ่ะ
เนี่ยเราไม่ต้องเติมน้ำก็ได้แล้ว
อืม
อุ้ยน่ากินมากเลยอ่ะ
มั้ง
โอ้ยใบชะพูหอมขึ้นจมูกมาแล้วครับ
ใช่
อือหือ
เอาลองชิมรสเป็นไง
อ่ะ
อ่ะให้แม่ตักอ่ะแม่ตักใส่ใส่ช้อนให้หนู
ทีนี้นะ
รสมันใช้ได้ยัง
ชิมก่อนนะร้อนนะครับทีนี้ระวัง
อุ้ยอร่อยแม่
<laughs> ยัง
อะยังเหรอ
ขาดอะไรเดี๋ยวเติมเพิ่ม
ขาดน้ำปลานิดนึงอร่อยแล้วนะจริงๆก็อร่อยแล้วแต่ว่า
อ่า อ่าอ่า
นิดนึงพอ
มันต้องตัดหอมด้วยน้ำปลานิดๆครับอืม
นิดนิดค่ะ พอแล้วแม่รสฉ่ำมากทุกคนฉ่ำจริงฉ่ำจริงฉ่ำจริง
อ่า <laughs> อ่าเสร็จเรียบร้อยนะครับ แกงกะทิอ่าหอยพอกใบชะพู
อ อร่อยก็ได้แล้วนะ
อืม
อ่า มาครับมาชิมด้วยกัน
ถึงเวลาแล้วแม่
<laughs> ชิมกันข้างเตาอะ
เน้นหอยค่ะแม่เน้นหอยค่ะจริงๆค่ะ ว้าวทุกคนค่ะ นี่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 
<laughs> จัดกันข้างเตาเลยนะ
ไม่รู้ล่ะฉันขอสักคำหนึ่งก่อนละ
อ่ะ เดี๋ยว แม่ลองเลยนะครับ
แม่กินแล้วนะ
เป็นไงครับชิเน่ลองก่อนเลย
อืม อร่อย
เดี๋ยวช่างณเดชน์ขอน้ำหน่อยชอบน้ำราดเลย มาครับทุกคน เพื่อนๆพี่ๆน้องนะนะเมนูนี้นี่ต้องลองนะ นี่ครับ
อร่อยทุกคน แต่ว่าแม่หนูว่าหอยพอกอ่ะที่ตัวมันไม่ใหญ่มากอ่ะมันอร่อยถ้ามันใหญ่มากมันจะเหนียวหน่อยปะ
ใช่ถ้าใหญ่เกินอ่ะเนื้อมันมันมากเกินไป
อืม แต่อันนี้คือแบบมันอร่อยมันพอดีทุกคนมันมันแบบมันเรียกว่าอะไรมันเหนียวมันนุ่มแล้วก็มันหวานมากเพราะมันสดเนาะ
กำลังกินครับไซส์เนี้ย
ห่อหมกน่าจะอร่อยไหม
อืม
ได้
ได้
เพราะว่าอันนี้มันก็รสชาติคล้ายห่อหมกเนาะ
ใช่
ทุกคน อร่อยใบชะพู
ใบชะพูก็ก็ไปลองใบหอมมกได้
ใช่
อืม นี่แหละเพิ่ง เมื่อกี้ แม่ไปเก็บอันนี้มาด้วยทุกคนหอยจุ๊บแจง ไหนแม่อยู่ถังจุ๊บแจงไหม
ไหนไหน เอาไปไหนแล้ว
นี่
นี่นี่นี่
อืม
คือถ้าจะแกงแบบนี้เนี่ยหอยจุ๊บแจงก็ใช้ได้
หอยจุ๊บแจงค่ะ แม่ไปเก็บมาคนเดียวเหรอ
เยอะเลย นี่
จ้ะ
นี่เขาขายกิโลเท่าไหร่เนี่ยแกแถวนี้
ก็เดี๋ยวนี้ก็ไม่หลุดร้อยห้าสิบสองร้อยครับ
ร้อยห้าสิบทุกคนแล้วก็ในนี้น่าจะมีประมาณสักสองกิโล
<laughs>
แม่ก็ได้เท่าไหร่สามร้อยบาทไปแป๊บเดียว
แต่แต่ไม่ได้ขาย
ไม่ได้ขาย
ก็คือเอาไว้กินครับ
เอาไปกินเอง
อ่าอ่า
ก็คือที่บ้านนี้ทุกคนไม่ต้องซื้อกับข้าวเลยซื้อแค่เอ่อปรุงรสต่างๆซึ่งแบรนด์ไหนจะเข้าก็คือติดต่อได้เลยที่ช่างณเดชน์นะคะ
<laughs>
ใช้บ่อยมากนะทำกับข้าวทุกวัน
ขอขอขอ เกาะเอ่อติดตามชีเน่ไปด้วยครับ
อืม อร่อยจริงแม่ไม่กินหรอเบื่อหรอ อืม อื
ดูนะครับ
ม เนี่ย
ง่ายที่สุดก็คือตักราดข้าวไปเลยอ่า
แบบนี้นะคะ ขอเน้นหอยนิดนึงอืม
อืม เราหามาเองครับจะกินเท่าไหร่ก็ได้
ได้แล้ว ฉ่ำมากทุกคนค่ะ
<laughs>
พูดได้เลย อ่ะ
ก็วันนี้
น้ำแฉะๆจริงๆอย่างนี้
อ่ะลอง ก็ต้องขอบคุณชิเน่มากครับมาเอ่อ เขาเรียกอะไรภาษา YouTube เขาเรียกมาคอลแลบกันเนาะมา
อืม
ทำคลิปร่วมกันนะครับกับช่อง
ภาษาใต้เขาก็เรียกมาคอแลบกัน
อ่า
ก็บ้านอยู่ใกล้ๆกันห่างกันห้าโลอะขับรถก็ถึงแล้ว
ใช่ใช่ใช่
แต่ว่ามาไม่ค่อยไหวยะเพราะว่าเหนื่อยเกินจับปลาทอดแหก็ตายเลยก่อนเฮ้ย
<laughs> ไม่ไหว
เหมือนนะ
<laughs> เอาแม่โอ้ย <laughs> แม่ขำ
แม่ดีไหมนานๆมีแขกรับเชิญแบบเนี้ย ฮาไหม
ดี
<laughs> แม่อย่าขำมากเดี๋ยวเดี๋ยวเขาเดี๋ยวเขาเห็นฟันนะ
สนุก สนุกดี
เมื่อวานแม่บอกว่าไงนะถ้าสมมติว่าชีเน่เป็นลมที่ที่ป่ากงกลางแม่จะไม่หะไม่ไม่ลากกลับบ้านเนาะ
แม่ ไม่แบกกลับบ้านนะว่าจะ
ทำไมอ่ะ
แบกกลับบ้าน
ทำไมอ่ะตัวใหญ่เหรอ
ตัวใหญ่
แม่บอกตัวใหญ่ชิบหายภาษาตา
<laughs> แม่บอกแบกไหม
ตัวใหญ่สง่าอ่ะคำสุดท้ายยั่วๆนะคะทุกคนค่ะ
อ่ะอ่ะอ่ะสุดท้ายสุดท้ายครับนี่อ่ะ ให้ชิมเล่นๆกลายเป็นกินจริงจังนะครับชีเน่ <laughs> กับข้าวบ้านๆน่ะหนึ่งรสมันจัดเนาะชีเน่แบบบ้านนอกเนี่ย
อร่อย ใช่ อร่อย
ก็คลิปนี้เนี่ยอย่างที่บอกเนาะขอบคุณชีเน่นะครับที่
คุณทำไม
อ่าเป็นเกียรติมา ร่วมกัน หาหอยแล้วก็มาทำเมนูพื้นบ้านวันนี้ ก็ถ้าเพื่อนๆพี่น้องๆน้าๆเนี่ย ชอบคลิปวิดีโอแบบนี้นะครับช่วยผมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วก็ ฝากอ่าช่องไม่ความจริงไม่ต้องฝากเขาหรอกเพราะเขาดังแล้ว
ฝากด้วยฝากด้วยฝากด้วย
<laughs> ช่องอ่าชีเน่ชาแนลนะครับทั้งทาง YouTube แล้วก็ Facebook Fanpage เนาะ
ภาษาไทยนะคะชีเน่ Channel นะคะแล้วเดี๋ยวจะมา collab กับช่างณเดชน์อีกต้องขอแบบเป็นคลิปที่แบบ ไม่ทำให้ชีเน่ต้องตายนะคะ แม่ขำ
<laughs>
แม่ขอบคุณนะคะสำหรับอาหารมื้อ
อ่า
จ้าขอบคุณ
นี้
โอเคงั้นคลิปนี้ลาไปก่อน
ค่ะ
อืม
นะครับนี่ชิมจนจะหมดกระทะแล้วเนี่ย <laughs> สวัสดีคร
จะหมดแล้วค่ะ สวัสัดีค่ะ
บอ่าบ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ
อ๋อจบ
อืม
ไม่หมดเอาข้าวอีกอ่ะ
นี่แหละอย่างเงี้ย พอแล้วแม่นู่นอีกเมนูนึง
<laughs> นู่นอีกนู่นอีกนู่นอีก
ข้าวเยอะแยะ
เมื่อกี้ชีเน่บ่นบ่นว่า
อะไร
สาวๆสวยๆ
เออ
ช่างณเดชน์จะให้ไปถ่ายสวนผักสวนพริก่
ใช
สวยๆแต่ว่า
เวลากระเทยมาก็คือต้องเจอแบบนี้นะคะ
ถ้า
มาในป่าแบบนี้เราดูสภาพด้วยผมเผ้าหน้าไม่ได้แต่งนะคะทุกคน แล้วก็มาลุยกันแบบนี้เลย
ชีเน่เริ่มน้อยใจแล้วนะ
น้อยใจมาก